ครับครับครับ
ก็ตัวนี้มันยังไม่ท่วม ใช่ไหม คนมาพูด ก็เปลี่ยนเป็นตัวใช่ไหม
ถ้าทางโน้นมันตก
ไม่ถ้าตรงนู้นมันตก พี่
จะขึ้นมาแล้ว 35 แล้ว
ก็เหลือ20เลย เนี่ย ไม่เห็นสี่ไม่เห็นสามเลย
ต้องมาอันล่างมาดิ
หลักแดงฝั่งนู้นน่ะ มาถึงหลักแดงเนี่ยท่วม
ถ้าฝนตกมันกว่าวันนี้เนาะต่อเนื่องถ้า
ครับมันต่อเนื่องครับถ้าน้ำมันลอยอย่างนี้นะครับ
แล้วอะไรอีกท่วม
ครับ
ตอนชุดเย็น3 ตีก็ถือท่วม
3.70 เมตรขึ้นไปนะ
50
แถวนี้อยู่ท่วมออก
ว่าน้องหอยท่วมแน่